เธอดูค่อนข้างดีและการดูแลตัวเองของเธอก็ถือเป็นข้อดี โฮสต์คุณพยาบาทเกินไป ช่วงนี้มีห้องเต้นรำเพิ่มอีก 2-3 แห่งสำหรับฉัน ช่วงนี้มีห้องเต้นรำเพิ่มอีก 2-3 แห่งสำหรับฉันฉันแค่อยากจะดันเสาออกไป 2-3 ต้น คุณต้องการให้ฉันเป็นดาราใช่ไหมใช่แต่ฉันมีข้อกำหนด ก่อนอื่นฉันไม่ดื่มกับแขกอย่างที่สองฉันร้องเฉพาะเพลงที่ฉันอยากร้องเท่านั้น ประการที่สามฉันร้องเพลงตอนกลางคืนเพียงครั้งเดียว ประการที่สี่ฉันปฏิเสธเสื้อผ้าที่ฉันไม่ชอบ เธอคิดว่าเธอเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติหรือเปล่า นอกจากร้องเพลงแล้ว ฉันมีเวลาวันละ2 ชั่วโมง เดี๋ยวก่อนคุณพูดอะไร คุณไปเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฉันไม่ได้ขอให้คุณทำสอนคนอื่นในสิ่งที่คุณรู้เข้าใจไหม ไม่นี่คือเพลงที่ฉันสร้างขึ้น ฉันสัญญาได้แค่ว่าให้เธอร้องก่อน อ้างถึงแต่มันจำเป็นต้องได้รับการสอนหากไม่มีฉันคุณก็ไม่มีอะไรเลยถ้าคุณทำสิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้ก็ออกไปจากที่ของฉันซะ ฉันไม่เหมือนใคร คุณจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน ที่ปล่อยฉันไป ถ้าคุณจากไปทำให้ฉันเสียใจแล้วฉันจะทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่ออกไป แค่ก็แค่สาธารณรัฐจีน นอกจากนี้ยังเป็นสังคมที่อยู่ภายใต้หลักนิติธรรมคุณไม่สามารถเพิกเฉยต่อชีวิตมนุษย์ได้ ในรถฉันคือลอ คุณต้องทำสิ่งเหล่านี้ก่อนส่วนคุณจะต้องไปรับแขกและดื่มเครื่องดื่มกับคุณหรือเปล่านั่นเป็นเพียงคำถามจากฉัน เป็นยังไงบ้างเธอควรขอร้องให้ฉันอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันเป็นนางเอก ฉันดีใจเธอคือดอกบัวขาวที่ไม่มีใครเลือกได้ฉันไม่มีความสุขคุณ เหมือนขยะแขยง เขียนสิ่งที่คุณรู้ลงในกระดาษ แล้วฉันจะเลือกเพลงของคุณ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฉันอยากให้พี่คุณไม่เราไม่สามารถปล่อยให้เลียงคุณเห็นเธอได้ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนหายนะจากตัวละครของเลียงคูนในละครโทรทัศน์ที่รักคนวรรณกรรมทุกคนเธอจะมาดามนี่คือรายชื่อไปถิงที่มอบให้โปรดดูพิธีกรไม่อยากทำให้เธอโด่งดังจริงๆใช่ไหมในที่สุดฉันก็ไม่ต้องฟังเธอร้องเพลงกระบองอีกต่อไปมันเจ๋งมากผมคู่เกษตรกรรมเป็นม้าเลือดม้าเซนห่านเดินประเทศขีดค่าหน่วยจะเป็นอย่างไรถ้าเธอมีพลังมากขึ้นและกลับมาอีกครั้งมีความสุขไม่มีทางนี่คือจุดสนใจของคุณใช่ไหม ดูสิคุณวิตกกังวลแค่ไหน จับกังจะไม่ใช้ของที่สมบูรณ์แบบนี้ส่งไปที่ประตูบ้านของเขาได้อย่างไร เจ้าของบ้านใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด และห่านก็ต้องถอนขน ไม่ต้องกังวลมีปันหมากมายที่หน้าประตูของเรนฮองและตอนนี้เธอก็อยู่ในสภาพ ที่น่าสังเวชเช่นนี้เธอจะเข้าไปอยู่ในสายตาของคนอื่นได้อย่างไร ในโลกนี้มีคนที่แข็งแกร่ง เขา มีครอบครัวที่ดีหน้าตาดีอารมณ์ดีและเป็นคนเลซาม เวชิงลูกชายคนเดียวของครอบครัวนายพลเวเพิ่งกลับมาจากการศึกษาในเยอรมนีเขาประสบความสำเร็จอย่างมากในการ ต่อสู้ตั้งแต่อายุยังน้อยและเป็นหมาป่าที่น่าเกรงขาม ยัง MARSHAL กุหลาบนี้กลายเป็นนักร้องยอดนิยมเมื่อเร็วๆนี้เธอหน้าตาดีและร้องเพลงที่ไม่มีใครเคยได้ยินเสมอ คุณคิดว่าคนแบบนี้สามารถแข่งขันในฐานะคู่แข่งรักของเลียงคุณได้หรือไม่ นี่คือขุนศึกที่มีอำนาจเหนือกว่าจริงๆเจ้าภาพรอก่อนคุณไม่กลัวหรือว่าหลังจากที่หญิงสาวเดินทางข้ามเวลากอดตักของขุนศึกผู้เอาแต่ใจคุณจะต้องเผชิญกับอากาศหนาวเย็น ทำไมฉันรู้สึกสะเทือนใจขนาดนี้ จอมพลเวเป็นคนโรแมนติกและโหดเหี้ยมแต่เขามี ใบ ยูเอกวงซึ่งเขารับไม่ได้ ใช่ในละครโทรทัศน์เวชิงแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่มันเป็นละครที่หวานอมขม กลืนในท้ายที่สุดเครื่องบินของผู้หญิงคนนั้นก็ตกเมื่อเธอเดินทางกลับประเทศจีน ซึ่ง ทำให้เวชิงเสียใจไปตลอดชีวิตและไปเว่งนั้นเป็นเพื่อน สนิทของซูลักเซียจริงๆฉันเพิ่งรู้เรื่องนี้หลังจากอ่านความทรงจำของเจ้าของเดิมแล้ว ตอนนี้คุณมีฉันแล้วเพื่อนสนิทของคุณจะไม่มีอุบัติเหตุใดๆเลยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใบทิงคิดว่าเธอหลง เสน่ห์เวชิงและใบยุยกวงก็ปรากฏตัวต่อหน้าเว ชิง เจ็บ เฮ้เพื่อนสิ่งที่คุณไม่สามารถได้ รับนั้นดีที่สุดเสมอไป วิชูชูคุณรู้จักผู้ชายมากและคุณยังมีศักยภาพที่จะเป็นคนขี้ระแวงอยู่บ้างมันเจ็บ มัน เจ็บโฮสฉันแค่ทำตามคำพูดของคุณ อุย ไปแต่งตัวให้นางสาวใบกระเถิดทำให้คนดูตะลึง กันหมด กริ้งแว่น จอมพลเว่ยเป็นวีรบุรุษหนุ่มจริงๆชาวต่างชาติ เมื่อได้ยินกองทัพของคุณ ไม่มีความหมายอะไรเลย มีผู้หญิงที่คุณชอบไหมฉันได้ยิน มาว่านายพลเท่าก็ขอให้คุณแต่งงานด้วย ผู้หญิงพวกนั้น ทุกคนเป็นระบบศักดินาและโง่เขลาขี้อายขี้ขลาด สิ่งที่สามารถเข้าตาของฉันได้ สวัสดีทุกคน ฉันชื่อใบ เคียงเกว มองขึ้นไป วันนี้ฉันจะนำเพลงที่แต่งเอง ชื่อว่าระเบียงดอกเบญจมาศมาฝากคะ จอมพลเวเป็นคนรอบรู้ ไม่เหมือนพวกเราแฟนแดงและหยาบคายเหล่านั้นจะดึงดูดสายตาของยังมาเชอได้อย่างไรจอมพลเว่ย เธอเป็นใคร ความมึนงงเธอคือกุหลาบ ขาวที่เพิ่งได้รับความนิยม กุหลาบขาว ช่างโง่เขลาเสียนี่กระไรจะมีใครตะโกนอังกอร์บนเวทีดอกเบญจมาศได้ยังไงล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับดอกไม้พวกนี้ คุณเกื้อส่งมาเหรอ ดอกไม้เหล่านี้มอบให้กับคุณโดยจอมพลหนุ่ม ไม่มีชื่อหรือนามสกุลใครจะรู้ว่าเป็นใคร น่าจะเป็นกับดักรีบโยนมันออกไปซะ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนกล้าโยนดอกไม้ของฉันทิ้ง ปรากฏว่าคือหนิงซินหลงไม่มันคือจอมพลหนุ่มเว่ยชิงรับบทโดยหนิงซินหลงในละครโทรทัศน์ คุณคือกุหลาบขาวใช่ไหม ตามฉันมา เดี๋ยวก่อนคืนนี้ฉันยังร้องเพลงไม่เสร็จเลย ฉันบอกให้เธอหยุดร้องเพลงใครจะกล้าเก็บเธอไว้ ตอนที่ฉันดูละครฉันมุ่งความสนใจไปที่ช่วงเวลาสำคัญที่เลียงคูปรากฏตัวเท่านั้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเวชิงจะมีเสน่ห์ไปมากกว่านี้ คืนนี้ฉันแต่งตัวเธอตามรสนิยม ของเชอชูเอเวก็ไม่ไร้ประโยชน์ จอมพลเวมีชื่อเสียงที่ดีเพราะเขาเก่งเรื่องการ์ตูนฟรีแทนซิงซิน มาก แต่พวกสวะที่เงียบขรึมนั้นน่ากลัวที่สุด ไปติงไม่มีสติแม้ว่าเธอจะชอบคุณเหลียง เธอเป็นคนใจดีแต่ไม่ได้ขัดขวาง เธอเฉียวเป็นยางอะไหล่ เมื่อเทียบกับเลียงคูและเวชิงคุณคิดว่าใครเหมือนยางอะไหล่มากกว่ากัน ไม่กี่วันต่อมา ปัจจุบันธุรกิจที่ดีที่สุดอยู่ใน โรงน้ำชาและร้านขายเครื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาเงินในร้าน อาหารในขณะนี้ฉันได้ถ่ายทอดคำแนะนำทั้งหมดของคุณไปยังเจ้าของร้านชั้นล่างแล้ว เป็นเรื่องดีให้น้ำและชาแก่พวกเขามากขึ้นอย่าปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไม่ดีและอย่าปล่อยให้พวกเขาจากไป มาดามตั้งแต่คุณแต่งงาน คุณไม่ได้ดูแลทรัพย์สินสินสอดเหล่านี้เลยครั้งนี้ ตอนนี้เราเป็นอิสระแล้วเราควรดูแลสิ่งต่างๆที่เหลือก็แค่พยายามหาเงินตระกูลเหลียงก็เป็นครอบครัวใหญ่เช่นกัน ดัง นั้นแน่นอนว่าต้องรักษาความคลาดเคลื่อนในหนังสือให้ชัดเจน คุณไม่สามารถผสมกับเงินของภรรยาต่างชาติของฉันได้ ท่านผู้หญิงฉันไม่สามารถหาเงิน เลี้ยงชีพของอาจารย์ฉันได้ มานานแล้วรายได้จากร้านค้าหลายแห่งก็ถูกยักยอกไปจนหมด ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ติดตาม เบาะแสของเงินในอดีต เพราะ ตอนนี้เรายังคงเป็นครอบครัวเดียวกัน มาดามคุณกำลังวางแผนที่จะ ไม่อย่างแน่นอนการแต่งงานใหม่กับผู้หญิงที่หย่าร้างจะเป็นเรื่องยาก ตามที่คุณเหลียงบอกตอนนี้เป็นยุคใหม่และใครบอกว่าฉันกับฉันจะแต่งงานกันอีกครั้ง เมื่อครอบครัวของฉันรวยพอที่จะเลี้ยงดูเขาการมีผู้ชายหน้าตาดีสัก10 คนก็เป็นเรื่องน่ายินดีไม่ใช่เหรอ โฮสคุณไม่กลัวเหรอว่าจะถูกมองว่าเป็นคนขี้โกงและถูกกำจัด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ